สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาดูแบตอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นแบตรุ่นใหญ่รุ่นใหญ่เลยนะครับ ก็คือเป็นประเภท 200 แอมป์นะครับ ก็จะมาดูนะครับตัวนี้ อันนี้เป็นยี่ห้อ Solite Solite นี่เป็นแบตผลิตจากประเทศเกาหลีนะครับ ก็เพิ่งเข้ามาในเมืองไทยได้ประมาณสัก ปีกว่าๆนะครับ ก็ลองมาดูกันนะครับ ตัวนี้เป็นแบตประเภท SMF นะครับ SMF นี่ก็คือปิดสนิท เราไม่ต้องเติมน้ำกลั่นนะครับ ตัวนี้ใช้งานง่ายแล้วก็ไม่มีไอกรดนะครับ รุ่นใหญ่ๆนี่ส่วนใหญ่ที่ใช้กันในพวกรถบัสปรับอากาศนะครับ ก็จะใช้กันเยอะนะครับ ถ้าเกิดเลือกใช้แบตน้ำเนี่ยเราต้องคอยดูน้ำกลั่นนะครับ ซึ่งจะทำงานยากนะครับ บางทีอยู่ใต้รถนะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ย ข้อดีของเขา SMF ก็คือไม่มีไอกรดนะครับ แล้วก็ไม่ต้องเติมน้ำกลั่นตลอดอายุการใช้งาน มาดูสีลูกนี้กันนะครับ แบต ตัวนี้นี่ที่ร้านไม่ได้สต็อกนะครับ ถ้าเกิดลูกค้าต้องการเนี่ยก็จะทำการเบิกที่โรงงานเลยนะครับ ข้อดีก็คือว่าเราจะได้แบตใหม่นะครับ ไม่ค้างอยู่ในร้านนานๆนะครับ ตัวนี้เนี่ยเราใช้เวลาเบิก 1 วันก็โรงงานก็ส่งถึงร้านแล้วนะครับ หลังจากส่งมา เราก็จะทำการส่งให้ลูกค้าอีกทีนะครับ ก็เป็นแบตใหม่มากๆนะครับ นี่เบิกโรงงานนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าร้านที่มีสต็อกเนี่ยแล้วอยู่ในร้านนานๆข้อเสียคือแบต ก็จะค้างเก่านะครับ บางทีอยู่ในร้านหลาย ๆ เดือน ก็จะไม่ค่อยดีนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ได้ชาร์จไฟก่อนนำไปใช้ในรถยนต์เนี่ยก็จะมีปัญหาได้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นแบตใหม่เลยนะครับ ก็ โรงงานเพิ่งมาส่งวันนี้นะครับ แล้วผมก็จะทำการส่งต่อให้ลูกค้าอีกทีนะครับ มาดูอย่างละเอียดกันนะครับ ตัวนี้โรงงานแจ้งมาเป็น Solite รุ่น CMF 200 นะครับ เขาจะไม่เรียก SMF นะครับ แต่คือแบตประเภท SMF นะครับ ตัวนี้ที่เป็น CMF เนี่ย Solite แจ้งมาว่า ส่วนผสมแผ่นธาตุเนี่ยผสมแคลเซียมเข้าไปด้วยนะครับ ข้อดีของการผสมแคลเซียม ก็คือ แบตจะไม่ค่อยร้อนขณะชาร์จไฟนะครับ แล้วโครงสร้างแผ่นธาตุจะคงทนกว่าตะกั่วแบบเดียวนะครับ แล้วก็ปริมาณการระเหยของน้ำจะน้อยมากๆนะครับ ก็เลยทำให้แบต ในรุ่นที่ผสมแคลเซียมเนี่ยไม่ค่อยต้องเติมน้ำนะครับ หรือไม่ต้องเติมน้ำกลั่นตลอดอายุการใช้งานนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการวัดค่าไฟ ของแบตลูกนี้ดู อันนี้เป็นกล่องนะครับ กล่องก็ทำได้สวยงามนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูด้านในของแบตเตอรี่ เดี๋ยวผมจะเปิดออกมานะครับ นี่มีการกระแทกโฟมอีกทีนะครับ ตัวนี้แล้วก็มี ฝาพลาสติกครอบขั้วบวกขั้วลบนะครับก็ถือว่า safety เดี๋ยวเราลองมาวัดค่าของตัวนี้ดูนะครับ นี้แจ้งสเปคมาคือ CMF 200 12 โวลต์ 200 แอมป์ฮาวเต็มนะครับตัวนี้ มีค่า RC อยู่ 430 minute นะครับ CDA แจ้งมา 1,100 CDA นะครับแล้วก็ Made in Korea นะครับตัวนี้ เป็นประเภท CMF นะครับอันนี้บอกสติ๊กเกอร์ สำหรับการันตีมานะครับ เดี๋ยวผมจะทำการวัดค่า ของแบตลูกนี้ดูนะครับ ใช้เครื่องมือตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องมือที่ไม่แพงนะครับแล้วก็วัดค่าได้เที่ยงตรงแม่นยำนะครับราคาหลักร้อยนะครับเพื่อนๆไม่ต้องใช้ที่ราคาสูงๆหลายพันหรือเป็นหมื่นนะครับเจ้าตัวนี้ราคาหลักร้อยแต่วัดค่าได้เที่ยงตรงแม่นยำนะครับเดี๋ยวผมจะทำการวัด แบตลูกนี้ดูอันนี้ CDA แจ้งมาก็คือ 1,100 CDA นะครับพอคีบปุ๊บจะเห็นโวลต์แบตเตอรี่อยู่ 12.66 โวลต์ ก็ทำการ test นะครับ เป็นแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ test เป็น regular flush นะครับชนิดของแบตอันนี้เจอกด ขึ้น CDA กดอีกทีนะครับ อันนี้เราตั้งค่า CDA ตามที่โรงงานแจ้งมาคือ 1,100 CDA นะครับจากนั้นกดโอเคเพื่อทำการ test อันนี้บรรทัดบน ก็จะเป็น CDA ที่วัดได้นะครับ 1,215 CDA บรรทัดที่2เนี่ย 12.6 โวลต์นะครับ บรรทัดที่3เป็นความต้านทานคือเป็นมิลลิโอห์มนะครับ 2.47 มิลลิโอห์มนะครับส่วน rate ก็คือค่าที่เราตั้งก็คือ 1,100 CDA อันนี้เป็นไฟเขียวแล้วก็โชว์เป็น good battery นะครับ ก็เป็นแบตที่ดีนะครับ CDA สูงนะครับเลยรุ่นนี้นะครับ200 แอมป์เต็มของ Solite ตัวนี้ก็ เพื่อนๆก็ลองใช้ดูนะครับหรือใครยังไม่เคยขายเนี่ยตัวนี้เนี่ยก็ลองขายดูนะครับ ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ขายดีนะครับมีค่าแอมป์เต็มคือ200แอมป์แล้วก็วัดค่าจริงได้ 1,200 กว่า CDA เลยนะครับ ตัวนี้ใช้ในรถยนต์ก็จะดูแลง่ายไม่ต้องคอยดูน้ำกลั่นนะครับ นอกจากในรถทัวร์รถบัสแล้วก็ยังอยู่ในพวกเรือประมงนะครับที่นิยมใช้กัน อันนี้ถ้าเกิดเป็นอีกทางหนึ่งของพวกโซลาร์เซลล์เนี่ยก็น่าจะเหมาะนะครับ อันนี้เราไม่ต้องดูแลน้ำกลั่นนะครับใช้อย่างเดียวนะครับ ก็สีลูกนี้เนี่ยก็จะส่งให้ลูกค้าในวันนี้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจเนี่ยสามารถสั่งไปใช้ได้นะครับ คลิปนี้ขอจบเท่านี้นะครับสำหรับแบต Solite CMF 200 นะครับ12 โวลต์ 200 แอมป์ฮาวตัวนี้เป็นรุ่นใหญ่สุดของ Solite นะครับสวัสดีครับ